นบานนี่
เดี๋ยวจับเห็ดละโงกกันอีกเด้อบาดนี้
ได้ได้ เอาเก็บเบิ่งบาน โอ้ย ดอกพอดีงามเลยเนาะ
อืมท้องยังขาว
เขา พอดี
ถึงเดือด
เห็ดผงเลือดมาออกมองกินเขาพอดี สองสามดอก โอ้ย
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบแปดจ้ะพี่น้องมิถุนายนหกแปดเนาะจ้ะ เขาป่าคือเก่าจ้ะมื้อนี้อ่ะเราเลาะแถวภูพระลานสูงนี่แหละจ้ะ สิสุขสิมันก็จะมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้องพญาคอน
ไป
ไปเบิ่งว่ามันสิได้มีหยังเฮ็ดหยังเกิดขึ้นแน่เนาะ
แมน
ตายมีหยังเฮ็ดผึ้งดำตัวนี้ เบิ่งพญาคอน
จะ ใจก่อนว่าพอ
ดอกเดียว
เห็ดผึ่งดำดอกหนึ่งเบิดใช่ล่ะ
อืม นี่
บุ้ย ออกใหม่มั้งเนาะ
ดำ อ๋อผึ้งเลือดจ้ะ
โอ้แข็งแกแดเนาะ เอา
ขอเฮ็ดกอแดงจ้ะ
ยายมาพอเห็ดกอแดงแกงหวานละบาด ทั้งหวานทั้งแสบโอ้ย มีดอกเดียวบ่
มามาอีกก่อน
หาหมูมึงอีกมึง
ดอกเดียว
มันได้พ่อแกง สิบ่ได้พ่อแกงบ่
เฮ็ดผึ้งเลือดจ้ะ ดำจ้ะ อู้ขาบักใหญ่เลย ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกน้อย ก็อ่าวจ้ะ อู้ ดอกบักใหญ่เลย ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะ อีกดอกหนึ่ง
กออ่าว
งาน
เห็ดกออ้าว นี่หน่อยแท้
ออกเป็นจุ่มจ้ะจ้ะพี่น้อง
ออกเป็นหมูเลยบาน
แต่ว่ามันหันอันนี้เนาะ อู้
ผู้ใด
เปื่อยเถา
ตัวใดบ่ได้ก็อย่าเอาเออเออตัวนั้นได้อยู่นะ
อืม ว่ามีคนเห็น
โอ้ย อยู่ใกล้ๆทางเอง
โอ้ยได้ได้ดอกเดียว
ดอกเดียวก็เอา
เออ พกไหวก่อน
หาเบิ่งใหม่เบิ่ง หมูมันสิหลงเหลืออยู่ประจักคือ ขนาดนี้มันยังได้เท่ากินอยู่
ขนาดคนหามาสั่นมันบ่
เอ้ย คนยาง อยู่เลาะทางเอง
เด้นี่เห็นบ่
นี่ล่ะ อันนี้ทั้งหลังนั่น
เออ
นี่ทั้งหลังนี่
นี่เอานี่ก่อน โอ้ยเขา
จะได้
เขาสั่ง
เอาเอาหันมาทางหลังนี่ นี่
เออ
เกือบเหยียบตัวนี้
เออดอกสีพานอยู่
เออ อืมเนาะ
ขนาดอันคนยังเด็กยังเด็กเถานะ คน
ขนาดอยู่ใกล้ๆทางอยู่ใกล้ๆคนนะเนาะ
คนหาเที่ยวสัน เนาะ
เนี่ยนี่
คนเที่ยวสัน
แถวนี้ แถวนี้ตัวเคยเก็บแต่ก่อน
ยังเด็กเถาอยู่เลย อุ้ยดอกนี้ใหญ่ๆเลย อุ้ยแมงจ๋อ เลือดจ้ะอุ้ย
อุ้ยดอกไงสองดอกนี่ โอ้ย สี่ดอกนึงเอาเอา อุ้ย
อุ้ยงามอย่างเนาะ
แข็งแก่แด่เลยเนาะ ยัง เกี่ยวอยู่
ไหนอยู่บ่พ่อใหญ่ขวัญ
ได้อยู่
ไหน อุ้ย
เลือด
เออ เอาตัดขาใส่ คนหลายบ่
คนหลายที่
คนหลายก็เลยบ่เอิ่นบ่
เปิด
จะบ่เลยตัวดี แกงไหนอยู่มันแข็งอยู่นั่น
ก็ยังแข็งอ่ะเนาะ
อืมนั่น
ได้แกงกันได้นั่น
ไปแกงหนึ่งอ่ะได้พี่น้องเลย
ที่ไหน
อุ้ยเป็นเหงาอยู่
ออกเป็นเงา
เจ้าสิเอิญคอยอัน ย้อนเขา มาเก็บน้ำบ่ มาเก็บน้ำกับเบิดเพราะว่ามัน
ไป ไปเลาะ มันอีก
มันบ่หลายเนาะ เห็นออกบ่หลาย
ไป
บ่แม่นว่า บ่อยากแบ่งหมู่เด้อพี่น้องมันมันเฮ็ดบ่หลาย
อืม เครื่องหูสั้นหา
บ่ฮะ เอามาคนนี้ก็บ่เห็น
มันดอกน้อยเนาะ
อืม
ดอกน้อยก็บ่เห็นแล้ว
เออว่าเขาก็บ่ได้เขาก็หาอยู่แล้วว่าน นี่
อืม คนบ่ได้เข้ามาหา
เขาหาหาอยู่ เลือดจ้ะ
เอา ว่าว่าจะกินเขา พอดี
ถึงเลือดจ้ะ
เฮ็ดผงเลือดมาออกมองกินเขาพอดี สองสามดอก โอ้ยโอ้ยดอกกำลังงามๆเลย
เฮ็ดหานวลจ้ะ อุ้ยดอกงามอยู่ เพิ่งเลือดจ้ะ ดอกงามเลย อุ้ยดอกหน่อยก็มีตัวนี้ อุ้ยต่อกันเลย สี่ห้าดอก นี่ตัวนี้ดอกทวน ดอกยังแข็งอยู่จ้ะ ยังงามอยู่ ผึ่งดำจ้ะ ผึ่งดำจ้ะ ดอกงามเลย เห็ดผึ่งเขาทองเหลืองจ้ะ นี่ดอกนึง โอ้ยแม่งกิน แม่งจ้ะ ออกนี่หงอขี้เขียง เขาทองเหลืองจ้ะ ผึ่งดำจ้ะ ออกอีกจ้ะ นี่ดอกงามเนาะดอกนี้เนาะ ยังเห็นเลยแบบดอกนี้ นี่
กำลัง
นี่ดิ
หน่อยก็มีห่วย โอ้บางบางไปไหน ยังที่ออกลายอยู่บ่
น้ำมันดีก่อน ฟังมันดอกนี่
ห่วย ยังบ่เคยได้เก็บบ่เถื่อเธอ
เออไม่ได้เก็บเลย
หาบ่เห็นง่ายเด้เนี่ย
ดอกดำ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
บางเฮ็ดกอกับบ่มีพอดอกจ้ะพี่น้อง ฟ้าห้องผมครึมแล้วฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิสี่โมง เหมือนมาอีกล่ะปุ่น คลิปเป็นคลิปสั้นๆนี่เด้อพี่น้องเฮ็ดเพราะว่า ช่วงนี้เฮ็ดกับบ่มี หาจนหวาได้พี่น้องจังได ผู้ใดก็ได้แต่ผู้ใดแกงนี่ล่ะ พระเจ้าก็บ่ได้
ไปเมื่อบ่ หาแกงเห็ดกินเขา
พระเจ้าก็บ่ได้ปานใด
หิวข้าวแล้ว
เพิ่งมื้อนี้ก็น่าเฮ็ด
แกงเห็ดผึ่งพ่อได้แกงนี่ แกง แกงห่อนๆสดน้ำ แซ่บบ่หิวเนี่ย
เอาผักอ้อ แค่นี้ต้องเฮ็ดผงเลือดมันออก ก่อน
โอ้เห็ดปวกนะ เกิดบ่เห็นออก พูดป้าก็หอก
ฝากกระหองนี่พี่น้อง ตรงที่ดีฝน ยามให้ตก
มันต้อง
แต่หกปีก็บ่ตกเลย
ตกแล้วก็ให้มันแดดสัก
มันบ่แดด
สามสี่มื้อห้ามื้อ
มันบ่แดดเดี๋ยวจังว่าอันเฮ็ดบ่ออก
แดดแล้วก็ตกอยู่
ไปเบิ่งเฮ็ดละโงกเบิ่งพญาพรพามันออก
ฮะ
เฮ็ดละโงกอยู่หั่น พามันออกเด้
ไปโง่ทัวกัน
มึงหันนี่ก็ออกหลาย ออกความกันเลยได้พี่น้อง เฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดหยังออกความกันหมด หลายแห่ง
เฮ็ดลังแหนะบอก
อืมออกได้หมด แต่ว่าเฮาก็ต้องเก็บเอาแต่เฮ็ดละโงกนะ เฮ็ดที่มันแสบ เราต้องหาเฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดหยังก็ บ่ค่อยได้เก็บ บ่อยู่เขาบ่ ฝนก็ตกวาดก็ตกห่ำ มื้อบ้านขึ้นภูสูงจ้ะ มื้อนี้ บ่ขึ้นจ้ะพี่น้องมัน มันก็บ่ค่อยมีปานใด ก็มีแต่เห็ดมันปูน เฮ็ดอีหยังเฮ็ดมันปูบ่ ดอกหนึ่ง มันปูคนละแบบด้วยกับพี่น้องก็หมองกับใหญ่กว่าเก็บหมู่บ้านนี่ คนละแบบ ก็ได้แกงอยู่ดอกจ้ะพี่น้องนะ ได้แกงหนึ่งอยู่นี่ เครื่องเฮ็ดผงเลือดผงดำ เฮ็ดปวกดอกเดียว เฮ็ดผงเขา
ไปหาทางไกลๆกับบ่ได้ดอกฝนกำลังเร่ง
เนาะ ได้แกงหนึ่งอยู่ สิได้เมื่อแกงนะพี่น้องเพราะว่าย่านฝนตกห่ำ เฮ็ดผงเขาผงเขา เขาดงเขาเด้งก็บ่ออก
เฮ้ยมาดูสิเห็ดอะไรนี่
ไหน
นี่มาดูสิ สงสัยเห็ดผึ้งขาว
ฮะ เอาเฮ็ดผงเขาอยู่นี่ก็มีบ่
ขาว ดอกที่สวยงามเลย ทำไมมาออกดอกเดียว เห็ดเออเห็ด ทำไมออกดอกเดียว
มาสิไปต่ออยู่ได้พี่น้องฟังเบิ่งฝนก่อน
ดอกเริ่มเทิ่มเลย
ไปฟังฟังเบิ่งฝนก่อน มาสิไปหา แถวคำเมกที่มีบ่
ดอกเล็กก็มี
บ่
โอ้ ดอกใหญ่ก็มี นี่ โอ้ออกเห็ดผึ้งขาวโน่นแถวนี้
แม่นบ่
เห็ดผึ้งขาว
ไหน
นี่ดิ เอามันเกลือ
เออ
นี่ นี่ โอ้ดอกน้อยก็มีนี่
เออโอ้โอ้เออพุ่นน่ะ
โอ้ย
อ่ะพี่น้องเฮ็ดผงขาว
นี่กำลังตัวปุนี่
บ่เขาบ่ฮู้ได้ว่ามันออกอยู่เพราะว่า
นี่
ส่วนมากยายกวนก็ ไปหาไกลๆนะพี่น้องไกลๆพอได้หาไปได้เห็น ช่วงเฮ็ดบ่ออกจังมาหาไกลๆ
เอาเก็บเบิ่งบาน โอ้ย ดอกพอดีงามเลยเนาะ
อืมท้องยังขาวๆ
ว่าเห็ดบ่ออก เห็ดผงขาวผดออกไปเลย
เออเอาเข้าไปเก็บว่านกับกองไปด้วยเนาะ
ที่ไหน แม่นมึงเนี่ยที่ไหนดอกหน่อยมันน่ะเออนั่นก็แม่นแน่นอน
อืมปลูกไว้ก่อน
กำลังออกนี่ โอ้ออกพอดีดอกพอดีแกง เมื่อตาบ่เนี่ย โอ้ย กำลังได้เครื่องตาเฮ็ดร่วมพี่น้องเฮ็ดร่วม มื้อนี้ จะเฮ็ดหยังตัวเฮ็ดหยัง แต่ว่ากับพ่อได้แกงอยู่
เบิ่งบรรยากาศ ผึ่งเลือดจ้ะ
เพิ่งเลือดขาลาย
นี่มันปูจ้ะ
นั่งเฮ็ดหยังอ่ะนะ
เฮ็ดไข่ดงจ้ะ
เอา อยู่เบิ่งได้พี่น้อง ในทางนี่อยู่ข้างทางพอดี ย้ายมาพอเฮ็ดไข่ดงบาด
ปิ่งป่นเนาะ
โอ้ย แต่เนี่ยไปปิ่งป่นแล้ว แต่ ที่เผ็ดเผ็ดแน่โอ้ย หอมเปิดออกมั้งพี่
ดีสองดอก
อยู่ข้างทางครับพี่น้องเอ้ย พูด เฮ็ดเสน่ห์นี่อุ้ยหอมกว่าเห็ดไข่
หอม
แต่ว่าเขาว่าเห็ดไข่ดง
หาต่อบ้าน
ไปหามึงอีกบ่
เห็ดละโงกตัวนี้
นั่น
นี่ก่อน
ยังอ่ะ พ่อเห็ดละโงกอีกบ่ อืมบานนี่ เอาเบิ้งบานสุกๆก้นหมานมึงมานี่ อุ้ยเลาะปลาจนเมื่อย เขามาเลี้ยวเห็นอัน ที่ขาวๆหยังล่ะเพิ่นว่า
สิล่ะ
อยู่ใกล้ๆทางเอง
โอ้ยพี่น้องสูงมาแล้วบาน
พูนบานนี่
เดี๋ยวจับเห็ดละโงกกันอีกเด้อบานนี่
ได้ได้จับเห็ดละโงกอีกแล้ว พูน โอ้ยงามกำลังพอดีเลยเนาะ
อืมกำลังพอดีงามเลย
พอดีงามพอดีแกงซ้ำนี่
ที่ล่ะ
พูน จักดอกสามสี่ดอกเนาะ
สามสี่ดอก อืมงามงาม
มานมานมานสุกๆกันมานแล้ว
ดอกถอนมันบ่หึมีขอน
ตัวนี้ตัวนี้ไข่
อืม ไข่กำลัง
ไข่แต่ว่าแตกดอกแล้วพอดียังวะ
กำลังมื่นตาฮะ
พูนกำลังมื่นตา เอาปิดไว้ที่
อ๋อเห็ดปวกน้ำฝนจ้ะ
โอ้ยขาเหงาแต่ในชุดบ่
บ่ได้ชุดดอกหมีดเนาะ
บ่ได้เอามีดใหญ่มาทีละเนาะ
น่ะได้ชุดอยู่
เออถือว่าชุดดูสั่ง
อืมได้ตายดอกอยู่ได้เนาะ
แม่น
น้ำบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูปวกน้ำฝนอีกเลยจ้ะ ดอกงามเนาะ
ดอก เออขุดเอาขุดเอาหาก่อน โอ้ยดอกงามแห้ง
น่ะ
พูน
ได้ซ้ำนี่กันดีแล้ว งามเนาะ
แต่พอสิบดอก
เห็ดปวกอันนี้เด้อนี่พี่น้องเห็ดปวกน้ำฝนเด้อนี่
แกงแกงอิ่มเนาะ คือดอกไงเฮ็ดปวกน้ำฝน
ดอกจุ่ม
บ่มีดอก บ่มีหมูมันบ่
นี่ดอกมันเป็นดอกเดียว เห็ดหน้าแดงจ้ะ อุ้ยใส่ได้อีบอกไม่ฝน
ไหน
ละโงกสีสมจ้ะ ดอก
นี่ดอกเดียวเนาะ
ดอกถ่วนบ่ฮะมันอยู่ขอน
คืออยู่ดอก
มันมีไข่ยังไงล่ะ เอาเอาพอเฮ็ดไข่ดวงอีกแล้วเนาะ
แม่น ได้บ่เนี่ย
ไม่ได้
ตัวปุ่น ปีนปนเด้อ นี่พอดีเลย
ได้อยู่เนาะ
แม่น แต่แกงอยู่ดอกแต่แกงได้ปนอยู่ ไปบาท อวยเมื่อแล้วบาทอวยกลับบานแล้วบาท
ผงเลือดจ้ะ อุ้ย
ยังงามอยู่เมืองทองเนี่ย เนาะอาจจะเป็นดอกสุดท้ายเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บอยู่เลาะทางพี่น้องเอ้ย มองมันเคยออก
โอ้ยเดี๋ยวดอกนึงแม่นบ่
เท่าล่ะ
คนนั่งลงก็ลังเดียวเห็น
นั่นได้เจ้าเห็นอีกแล้ว
ดอกว่าใหญ่ดอก
นี่ โอ้
นี่กำลังอุ้ย กำลังเกิด
ก็ละโอ้เห็ดกำลังออกใหม่เนาะ
ปกไว้เนาะ
เออไว้ซะ เฮ้ยกำลังออกใหม่พี่น้อง ที่มีข่าวดีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อไป
นี่ละโงกก็เห็นอยู่เนาะ
เออเห็นละโงกก็เห็น
กำลังเขากำลังที่นั่งนั่งอยู่นี่แล้วเขาเรียวเห็น
ยาย ยายเห็นไข่แล้วบัดนี้
เห็นพวกไข่ไว้อยู่พี่น้องแต่ว่าโอ้โหว่ามันสิออกออกขึ้นมาหลายบ่เนาะ
แมน ก็คือ
มื้อนี้ก็ได้ สามสี่ดอกอยู่พี่น้องเห็ดละโงกขาว
ก็ถือว่ามีเบาะแสให้
แม่น
หูให้เห็นอยู่
ได้ใกล้เครื่องตายอยู่เนาะ
แม่นพุ่น
ได้ใกล้เครื่องจ้ะพี่น้องถือว่าได้แกงใหญ่เติบจ้ะ
เห็ดละโงกก็ได้อยู่ได้เนาะ
แม่นเฮ็ดกระโงกก็ได้เฮ็ด กึ่งขาวเฮ็ด อันไข่ดงเฮ็ดผงเลือดเนาะ
แม่น
เฮ็ดก็อ้าวเอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพอกันไหมจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ